เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพามาทัวร์อาณาจักรย่อมๆของกลุ่มคนเหงานะฮะในแมปเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ ก็ สวัสดีครับผม คำบอกโพไอ้มดแดงหรือเรียกโพเฉยๆก็ได้นะ วันนี้จะมาพาทัวร์นะฮะอาณาจักรของกลุ่มคนเหงาที่เราทำกันไว้ประมาณ 4-5 คนเนาะแต่ว่านี่มันก็ดึกแล้วเขาหลับกันหมดแล้วเหลือผมคนเดียว ก็ว่าจะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยเนาะ ออกใหญ่โตและสวยงามนิดนึง โอเคนั้นไปกันที่แรกนะครับ โอเค มาถึงก็อันนี้คือชั้นล่างนะฮะโอ้ จะตายโอ้ แล้วหนึ่งเกือบตายโอ้โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มาถึงเปิดคลิปก็จะแตกแล้วเนี่ยโอ้ ขึ้นมาละโอเค เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะข้างล่างมันเป็นแบบว่า ปกติตรงนี้จะมีบันไดนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่า คือส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้มาอยู่ นานซะเลยก็ หลายคืนแล้ว ที่นี่ ไม่ได้มาเฝ้าไม่ได้มาดูแลสัก2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงก็มัวแต่ไปขยายที่อื่น ก็ตอนนี้เซิร์ฟนี้เล่นมาแล้ว17 ชั่วโมง ผมเล่นตั้งแต่ เซิร์ฟเปิดตอน3 ชั่วโมงนะ ก็เล่นไปแล้วประมาณ14 ชั่วโมงนั่นแหละ ก็ ตามนั้นแหละเนาะ โอเคก็พาไปดูห้องต่อไปนี่ห้องนั้น ที่นี่ตอนแรกผมเป็นคนเจอนะฮะแล้วผมก็ช่วยกันสร้างกับอ้ำก็เลยยกให้เป็นที่นี่ก็ยกเป็น ที่อยู่ของอ้ำไงแต่ว่านั่นแหละแยกย้ายมาแล้วเนาะ โอเคมีฉลามก็ สภาพที่เห็นเละๆอย่างนี้เพราะว่า มีคนผู้เล่นอื่นมาแบบ เราไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนดูแล แล้วก็แบบเราก็เปิดเป็นบ้านแชร์ด้วยแหละก็เลยปวดนิดนึง ก็บ้านอาจจะเละๆหน่อย ถ่ายไม่ทันตอนบ้านสวยๆโอ้โหแบบสุดจัดเลยอ่ะ ไปกันต่อเลยนะฮะ เราแนะนำนะเวลาใครที่จะ เข้ามาเล่นเกมนี้หนึ่งเลยคุณต้องสร้างที่อยู่ อาหารกักตุนไว้แล้วก็ขยายเขตหรือรอเพื่อนฝูงมาช่วยกันเล่นนะเงี้ย เล่นกันหนุกๆเนาะ เนี่ย อันนี้สเต็ปสไตล์การเอาตัวรอดแบบนี้ก็ ถ้าคุณคิดว่าคุณขยันพอคุณก็เอาเลยฮะทำเลยเนาะ ทำเป็นแบบ สะพานอย่างเงี้ย เอาพวก บันไดเงี้ยมาทำเป็นทางเชื่อมไปหลายๆทางโอ้โห work เนาะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นบ้านของ บ้านพักนะฮะ บ้านหลังนี้คือผมพบเจอเองแหละแต่ว่าผมให้เฟรงเขาดูแลไป หลังเมื่อกี้ที่ผมที่เห็นไปก็คือ บ้านแชร์ก็แล้วกันเนาะ บ้านหลัง แต่ว่ามีคนมาป่วนเยอะแล้วก็มีมอนเกิดไอ้พวก ไอ้เกียวเนี่ยเกิดเยอะอันนี้บ้านหลังนี้นี่สไตล์รถถังนะฮะ <laughs> เจ้าตัวเขาเป็นคนออกแบบเจ้าตัวเป็นคนแบบว่าสร้างออกแบบเองเนาะ นี่พาดูรอบๆเลย ค่อนข้างเละนิดนึงเพราะว่า เจ้าของโดนบุก เจ้าของไม่ค่อยอยู่ก็มีคนอื่นมาเกรียนบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะฮะ โอ้ยจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้มาบ้านเขานานนะ โอเคอันนี้คือทางเข้าลับ <laughs> ต้อนรับสู่ ทางนี้ก็ขึ้นได้นี่หว่าเอ้า จบแล้ว อันข้างบนก็ว่าจะทำห้องใต้หลังคาแต่ว่า เจ้าของมานอนก่อนก็เลยไม่ได้อัปเดต นี่อันนี้คือเจ้าของเก่าเขาทำไว้นะฮะ เราก็แค่มาแบบ ตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะ มาอาศัยเขาอยู่ เจ้าของเขาออกเกมไปแล้วนะ เตียงหายไปเยอะเลย เนาะ ก็ตามสภาพอะตอนแรกบ้านหลังนี้สวยมากแต่ว่า ถ่ายไม่ทันโดนเล่นซะแล้วก่อนเนาะ ไปดูต่อไปไปดูบังเกอร์ผมตอนนี้ผมดูแลเองบังเกอร์นี้ผมดูแลเอง ก็ค่อนข้างเล็กกระจิตริดก็นกน้อยทำตัวแบบพอรังอะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว <laughs> ก็ ถามว่า13ชั่วโมงนี้ผมทำอะไรมาบ้าง โอ้หมดเวลาไปเยอะเยอะมากกับการสร้างบ้านแชร์ เพราะมันใหญ่แล้วก็ไป หาอาหารทำบ้านขยาย โอ้ยหนักหนักแล้วก็มาเสียเวลาการขนไอ้พวกเนี้ย มันคือมันนานมากหมดเวลาไปเยอะเยอะส่วนหนึ่งก็หมดเวลาการแบบว่าไปหาบันไดมารวมๆแล้วก็มาสร้างอันนี้คือบังเกอร์นะฮะ นี่ นี่ บันไดแหว่งไปหนึ่งอัน <laughs> ไม่หรอก ถูกแล้ว ทำให้ทางขึ้นเนาะ นี่นะมันอาจจะแหว่งหน่อย ไม่ค่อยดูแล ทำมัวแต่ไปดูแลบันไดนะคลังอาหารยาครบพร้อม โอ้ อาณาจักรย่อมๆของเรานะฮะ เสียดายเรามัวไปทำอย่างอื่นนานไปหน่อย เนาะ สำหรับท้ายคลิปนะ ตอนนี้กลุ่มคนเหงาเราเล่นเกมนี้กันประมาณ 4-5 คนนะ ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัครกลุ่มคนยังเปิดรับสมัครคนเหงาอยู่นะ หนึ่งเลยนี่หนึ่งคุณต้องเล่น Roblox บ่อยๆสองคุณต้องเหงา เอ้ยไม่เหงาก็ได้ แบบไม่ค่อยเหงาไม่มีเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนเล่นเล่นคนเดียวก็ ครอบครัวคนเหงายินดีต้อนรับนะครับ กฎการ อยู่ร่วมกันก็คือ กฎการอยู่ร่วมกันนะครับ หนึ่งเลย ต้อง สุภาพหน่อยหยาบได้แต่อย่าเยอะรู้รุ่นอยู่อย่างครอบครัว เนี่ยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ บอกเหตุผลมาว่าทำไมอยากเข้ากลุ่มเรา แล้วก็เล่น ROBLOX ประจำไหมประจำหรือไม่ประจำ ชื่อนี่เราไม่จำกัดนะฮะจะเอาชื่อนามแฝงก็ได้เราไม่ต้องเอาชื่อจริงก็ได้อายุอันนี้ก็ควรจะบอกหน่อยเนาะเราจะได้เรียกพี่เรียกน้องถูกชื่อในเกมอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวทักมา DM ผมนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ เผื่อใครสนใจจะเข้ากลุ่มคนเหงาแล้วนะ คนเราขาดครับ <laughs> 5 คนมันไม่ค่อยพอ เพราะว่าเราอยู่กัน 3-4 ที่อ่ะ5 คนมันเรามีกัน4 คนเนี้ยเราอยู่กันประมาณ 2-3 ที่อ่ะ มันต้องแบบแลกเปลี่ยนกันเฝ้าเวรนี่แหละ แลกเปลี่ยนกันดูแลหาของอะไร เนาะก็เปิดรับสมัคร เปิดรับสมัครเข้ากลุ่มคนเหงานะฮะใครสนใจก็ทัก DM มานะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะโอ้ยมืดแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ